โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เข้าสู่บทที่ 6 กันแล้ว บทที่ 6 ของเราก็จะเป็นการตัดนะคะ แผลตัดเนี่ยดูยังไง แผลตัดคือจุดที่เขาไม่ได้เชื่อมกัน อย่างนี้เนี่ยให้ดำตัดขาว จุดที่เขาจะเชื่อมกันก็ต้องอยู่ที่ตรงกลางถูกไหมอ่ะไกด์นะ แผลตัดกับการเชื่อมส่วนมากจะอยู่ที่เดียวกัน เราจะเชื่อมก็ต่อเมื่อเรามีแผลตัดถูกไหมโอเค อันนี้เนี่ยพอเราเชื่อมกันปุ๊บก็เป็นการตัดเขาทางอ้อมเหมือนกัน ต่อไปเรามาดูตัวอย่างกัน บุ๋ยอ่ะ ให้ดำตัดขาวออกจากกัน แผลตัดของเขาอยู่ตรงไหน ก็ต้องอยู่ตรงที่เขาไม่ได้เชื่อมกัน ก็แสดงว่าอยู่จุดนี้ตรงกลางถูกไหมคะ เราก็แค่ตัดเขาที่แผลตัดของเขา โอเค ต่อไป อ่ะ แผลตัดของเขาอยู่ที่ไหนในข้อนี้ จุดที่เขาจะเชื่อมกันก็คือตรงนี้ เราก็แค่ตัดเขาออกจากกัน ตรงที่แผลตัดของเขา ตรงที่เขามีแผลตัด อันนี้โอเคไหมคะ โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับแผลตัดนะคะ จบบทนี้แล้วค่ะ เจอกันบทต่อไปนะคะ